โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ หุ้นมัดรวม วันนี้มีแค่หุ้นรอบ วี ไอ พี เนาะ หุ้นปกติไม่มีนะคะ ก็สบายหน่อยนะคะ ไม่ต้องได้ลุ้นหลายรอบนะคะ อ่า หุ้นมัดรวมวันนี้ ตัวเด่นของแอดก็จะมี สอง สาม หนึ่ง สี่ หก เจ็ด นะคะ วิ่งรูดสี่กับหนึ่งนะ วิ่งรูดสี่กับหนึ่ง จับวินในตารางก็จะมี สอง สี่ สี่ สอง สี่ สาม สาม สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ ห้า ห้า สี่ แล้วก็ สอง สาม สาม สอง นะคะ เบิ้ลก็จะมี เจ็ด เจ็ด แปด แปด สอง สอง นะ อ่ะ ตัวเจาะของแอดก็จะมี อ่า สอง สี่ สี่ สอง สี่ สาม สาม สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เนาะ แอดเน้นวิ่งรูดนะคะทุกคน เน้น วิ่งรูด เออ เน้นวิ่งรูด อ่า ตัวฟันของแอดวันนี้ก็จะมี ฟัน อ่า เดี๋ยวนะ ฟันสี่เช้านะคะทุกคน แล้วก็ฟันหนึ่ง บ่ายนะคะ หรือทุกคนจะ ฟันทั้ง สี่ทั้งหนึ่งได้ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงรวยนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ โชคดีกันทุกคนค่ะ